สุดยอดกีฬาต่อสู้แห่งยุค New Normal การดวลอาวุธระหว่างนักสู้ไทยใจเกินร้อยปะทะต่างชาติพันแกร่ง Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุ วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ห้ามพลาดความระทึกใจ นำโดยพันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารี มวยอาวุธหนักกดน็อกคู่ต่อสู้มาเก้าไฟรวดแลกเดือดจอสโกรฟขาลุยหมัดดุจากออสเตรเลีย สมทบด้วยแสนศึกเวน่ามวยไทยปะทะอเมริกันพันเก๋าเซตแกรนเดเพชรกรณสิงห์ป่าตองพบกับอินซีพยองไครทอมสัน และศึกล้างตาระหว่างดังก้องฟ้ามวยหญิงขาลุยแลกเดือดคู่ปรับเก่าเวโรแชมป์เลดเวย์จอมอึดพร้อมคู่มวยพันดุจะมาดวลกันแบบเดือดๆอีกเพียบ รายการมวยที่นับน็อกมากที่สุดแห่งยุค Muay Hardcore มวยพันดุช่องแปดถ่ายทอดสดวันเสาร์นี้เวลาหนึ่งทุ่มตรง คอมวยพลาดไม่ได้